นิทานชาดกเรื่องสามสหายช้างลิงนกกระทา ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีสัตว์สามชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันที่ต้นไทรกลางป่า สัตว์ทั้งสามชนิดคือ นกกระทา
ลิงเจ๊ยกเจ๊ยก
และช้าง แม้จะอาศัยอยู่ที่เดียวกัน สัตว์แต่ละตัวต่างมีความถือดีประพฤติตนตามใจชอบ โดยไม่เคารพยำเกรงซึ่งกันและกัน แหมคันจังเลย เจี๊ยกช่วยด้วยแผ่นดินไหว อะไรกันเนี่ย ว่าแล้วยังทำเฉย นี่แน่เอาไปกินซะ ต๊อก โอ๊ย ฮ่าฮ่าตรงเพงเอ้ยเป็นไงล่ะเจ้าช้าง
ตัน
นี่มันมดแดงทั้งนั้นเลย ช่วยด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้จักฝีมือจอบเสียแล้ว อะไรกันเนี่ย ในขณะที่ป่าสงบ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้านกกระทาไม่อยู่รื้อรังของมันเล่นดีกว่า นี่เจ้าลิงกล้าดียังไงมารื้อรังของข้า รังของเจ้ามันทั้งเก่าและสกปรกแล้วข้าว่าเจ้าควรสร้างรังใหม่ได้แล้วนะ ฮึม คอยเดี๋ยวเถอะจะได้เห็นดีกันแน่ ฮ่าฮ่าฮ่านกตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะมาทำอะไรข้าได้ เจี๊ยกอึนกนี่ เหม็นว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเห็นการโจมตีทางอากาศของข้าหรือยัง เมื่อดวงตะวันลับลาท้องฟ้าไป ขอกฟีก โดเรมี โดเรมีโดเรมีซอลลาลูกข้อเวลาสักสามนาที เจ้านกกระทาดึกดื่นป่านนี้เจ้ายังไม่นอนอีกเกรงอกเกรงใจคนอื่นบ้าง ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก็จบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน โอ้ยเสียงไปหูไปหมดแล้วเมื่อไรจะหยุดร้องสักที นภาแจ่มเดือนดูงามเย็นชื่นหนอ นี่แน่ ไม่เลิกร้องใช่ไหม โอ๊ย สัตว์ทั้งสามต่างไม่มีความเคารพยำเกรงกันจึงหาความสงบไม่ได้ต่างมีความรู้สึกโกรธเคืองกันอยู่เนืองๆจนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าช้างเอ้ยกำลังนอนหลับเชียวนะ คิดว่าตัวโตแล้วชอบอวดเบ่ง ถึงยังไงข้าก็ไวกว่าเจ้าเป็นไหนๆ เฮ้ย เจ้าช้างจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน ตื่นได้แล้ว หน่อยแน่เจ้าจ๋อบังอาจตีหัวข้า นี่แน่ ให้มันรู้ฤทธิ์ซะบ้าง โอ๊ยทะเลาะกันอีกแล้ว เจ้าลิงนี่น่าเบื่อจริงๆ ชอบแกล้งเจ้าช้างอยู่เรื่อยเลย เจ้าช้างก็ตัวโตเสียเปล่า ยังเล่นเป็นเด็กๆอยู่ได้ ถ้าไม่อยากให้เล่นเป็นเด็กๆก็เรียกข้าว่าพี่สิ เฮ้ย จะมากไปแล้วเจ้าช้างเอ๋ย ข้าว่าข้าแก่กว่าเจ้าตั้งเยอะ เจ้านั่นแหละควรเรียกข้าว่าพี่ ใครตัวโตกว่าก็ควรเป็นพี่สิ เจ้าทั้งสองตัวเล็กกว่า ควรเป็นน้องถึงจะถูก ผู้เกิดก่อนควรเป็นพี่ถึงจะถูก อย่างนั้นพวกเรามาช่วยกันหาวิธีนับอายุกันดีกว่า ก็ถูกแหละ แต่จะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าพวกเราทั้งสามนี่ใครเกิดก่อนใคร ชโย นึกออกแล้ว เฮ้ย เจ้าลิงเจ้าช้าง ข้าคิดออกแล้ว นี่เจ้าช้าง เจ้ารู้หรือเปล่าว่าต้นไทรที่เราอยู่นี้ มันอายุเท่าไหร่แล้ว จริงหรือ ไหนบอกมาสิ อายุเท่าไหร่นะ ข้าไม่รู้หรอก แต่รู้ว่า สัตว์ทั้งสามขุกคิดหาวิธีนับอายุของพวกตนอยู่หลายวัน จนในที่สุด เมื่อข้ายังเล็กๆอยู่ ต้นไทรนี่สูงแค่ท้องของข้า เวลาเดินข้ามต้นไทรยังรู้สึกจั๊กจี้ท้องเลย แล้วเจ้าลิงล่ะ พูดแล้วว่าจะคุย เมื่อข้ายังเล็กๆ ข้าชอบเล่นข้างต้นไทรนี่ นึกอยากจะกินยอดต้นไทรเมื่อไหร่ ข้าก็อ้าปากงาบกินได้สบายๆ ไม่ต้องชะเง้อให้เมื่อยคอด้วยซ้ำ แล้วเจ้าล่ะ เจ้าตัวเล็ก เมื่อข้ายังเล็กๆนะ ที่ตรงนี้ยังไม่มีต้นไทรหรอก มีแต่ต้นไทรใหญ่ที่เห็นอยู่ไกลๆต้นนู้น ข้าไปกินลูกไทรที่ต้นนั้น แล้วมาถ่ายลงที่นี่ ต่อมาต้นไทรก็งอกขึ้น ข้ารู้จักต้นไทรตั้งแต่มันยังไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้นถ้านับอายุแล้วในพวกเราทั้งสามนี่ข้าแก่ที่สุด ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นเจ้านกกระทาตัวเล็กก็เป็นพี่ใหญ่สิ ส่วนเจ้าก็เป็นพี่รอง ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนเจ้าช้างตัวเล็กก็เป็นน้องเล็ก แหมไม่อยากจะเชื่อเลย ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปข้าจะเรียกพวกเจ้าว่าพี่ พี่นกกระทาและพี่ลิง ตกลงน้องช้าง เมื่อสัตว์ทั้งสามยอมรับกันตามอาวุโสแล้ว นกกระทาผู้มีอาวุโสสูงสุดจึงได้ให้โอวาทแก่ช้างและลิง ตั้งแต่นี้ต่อไปพวกเราจะมีความเคารพกันตามระดับอาวุโส เลิกกลั่นแกล้งรังแกกันและช่วยเหลือกันและกัน ครับ พี่นกกระทา น้องลิงน้องช้างได้เวลาไปหาอาหารกันแล้ว ครับ พี่นกกระทา ขึ้นมาบนหลังของข้าได้เลยพี่ทั้งสอง เรียบร้อยแล้ว ไปกันได้เลย เดี๋ยวพี่จะไปดูให้ว่าทางไหนมีผลไม้เยอะๆนะ ระวังตัวด้วยนะพี่นกกระทา นี่ไง ผลไม้เยอะแยะเลย เดี๋ยวข้าจะปีนขึ้นไปเก็บมาให้เอง เออ รสชาติเยี่ยมจังเลย อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วกลับกันเถอะ เอาผลไม้กลับไปเก็บไว้ที่ต้นไทรไว้กินวันต่อไปด้วยนะ ยอดไปเลย นกกระทาผู้เป็นพี่ใหญ่นั้น เป็นผู้มีความรู้ความคิดดี จึงคอยให้โอวาทแก่น้องทั้งสองเสมอ ทั้งยังชักชวนให้รักษาศีลห้าอีกด้วย สัตว์ทั้งสามจึงอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกตลอดชีวิต ครั้นสิ้นชีวิตไปแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ด้วยกันทั้งหมด ข้อคิดจากชาดก หนึ่ง บุคคลที่จัดว่าเป็นผู้ใหญ่ควรแก่การเคารพกราบไหว้ สอง วิธีแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ เช่น ไหว้ กราบ แสดงกิริยา อ่อมน้อมให้เกียรติ สาม สิ่งที่ผู้น้อยได้รับจากการปฏิบัติต่อผู้ใหญ่ด้วยความเคารพได้แก่ ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สี่ ความเคารพอ่อมน้อมถ่อมตนเป็นบ่อเกิดของความสุข